เลื่อยไฟฟ้าผ่าหน้า คุณปู่หนังเหนียวเผย แค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บ Bill Singleton น่าจะได้รับรางวัลคุณปู่หนังเหนียวที่สุดประจำปีไปครอง ขณะที่คุณปู่ชาวออสซี่วัย หกสิบแปด ปีรายเนี้ยกำลังยุ่งอยู่กับการตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มด้วยเลื่อยไฟฟ้า ทำไปทำมาบังเอิญว่าเลื่อยมันดันไปโดนลำต้นเข้า แล้วก็กระแทกกลับ ก่อนที่คุณปู่รายนี้จะหยุดเจ้าเลื่อยบ้าคลั่งได้ มันก็ได้ผ่าหน้าของเขาลงจนถึงกรามด้านล่าง บิลไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือได้ เพราะว่าลิ้นของเขาก็เหลืออยู่แค่ครึ่งเดียว ด้วยความใจเด็ดนะ คุณปู่ก็ได้พันผ้าขนหนูรอบศีรษะเพื่อรักษารูปใบหน้าให้คงเดิม ก่อนจะขึ้นรถ เอส ยู วี แล้วก็ขับรถไปศูนย์การแพทย์ที่ใกล้ที่สุดที่ห่างออกไปตั้ง ยี่สิบห้า กิโลแน่ ตอนแรกคุณหมอยังนึกว่าคุณปู่โดนยิงแสกหน้าซะอีก เพราะว่าเลือดออกซะเยอะมากเลย ขณะที่คุณหมอเย็บแผลที่ตัดผ่านถึงฟันคุด คุณหมอก็พบว่าคุณปู่บิลโชคดีโอเวอร์ เพราะว่ารอยผ่าเฉียดหลอดเลือดแดงที่ส่งเลือดไปสู่สมองเพียงแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้น ตอนนี้คุณปู่กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว แต่ยังคงต้องทานอาหารเหลวไปจนกว่าจะได้ใส่ฟันปลอม ซึ่งก็ประมาณหนึ่งปีจากตอนนี้